บัดนี้เป็นครั้งที่35ตรงกับวันที่14ธันวาคม2,568ข้าพเจ้านายนพกคุณปุคลิตขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระขบมปติเทระเจ้าองค์หลวงปู่สำเร็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้าขออนุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเรสุอัตตราคัจชันตุเทวตาสัทธามังมมนิราชัสสุนันตุสักขโมกตังสักเคการูเปคิรีสิขาราตเตจันตริเควิมาณี ทีเปรัตเทจคาเมตรูปนาคาหานีเคหะวัตถุมหิเคเตภุมิมาจะย,ยันตุเทวาชาลาทลาวิสเมยักขะกันทัพนาคาติดทันตาสันติเกยังมุนีวราวาจันังสาธภูมีสุนันตุธรรมมัสวนาคารอาัมพทันตาธรรมมาสวนา,าโารอยยมพทันตาธรรมมาสวนา,าโารอาัมพทันตาบทสวดน้มังกรสิทธิคาถา นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจก,กิริยาคาถา นาถิเมสาระนังอัญญงพุทโธเมสาระนังวรังเอเตนะสัจวัชเจนะโสติเมโหตุสัพพทานตถิเมสารนังอัญญงธรรมโมเมสารนังวังเอเตนะสัจวัชเจนะโสติเมโหตุสัพพทานตถิเมสาระนังอัญญงสังโฆเมสาระนังวรังเอเตนะสัจวัชเจนะโสติเมโหตุสัพพทาบทสวดมหาการลุนิโกนาโทติอาธิกาคาถา มหาการุณิกนาโถอัฏฐายะสัพพะปานินังบูเรตว่าปรมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวัชนะมาโหนตุสพุปปัตถวามหาการุณิกนาโถหิตายะสัพพะปานิังปูเรตว่าปรมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชนะมาหุนตุสพุปปัตถวามหาการุณิกนาโถสุขายะสัพพะปานิังปูเรตว่าปรมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชนะมาหุนตุสพุปปัตถวา บทสวดมหาสมัยสุดเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภะควาสักเกสุวิหารติกาปีระวัตุสมิงมหาวันี มหาตาพิขูสังเคนะสถิงปัญจะมตเตหะพิโูสเตหะสเพเหว่าอรหันเตหะท่าสหิจโรกท่าตูหะเทวตาเยปุยเยนะสันนิปฏิตาโหนติผ้าขบันตังทัศนายาพิขูสังคันจะอาทโขจะตุนางสุทธาวาสกาทิการนางเทวานางเอตตาทะโหสิอะยังโขพระกวาสเกสุวิหารติกับยิโรวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิขูสังเคนะสถิงปัญจมมตเตหิพิขูสเตหิสัเเหะว่าอรหันเตหิท่าสหิจโรกท่าตู เทวตาเยุยเยนสันนิปติตาโหนติพระขวันตังทัศนายาภิขุสังคัญจยันนูนามยัมปิเยนพระกวาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาพระขโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติ อาตโคตาเทวตาเสยยะถาปินามัคพระวาปุริโสสัมมันทิตังวาพาหังภาษาเรยยะภาษาทิตังวาพาหังสัมมินเชยยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุททเบสุอันตารหิตาพระวตโตปุระโตปาตุระหังสุอาตโคตาเทวตาพระกบันตังอภิวาเทตวาเอกะมันตังอัถังสุเอกะมันตังติตาโคเอกาเทวตาพระวตโตสันติเกปิมังคาถังอภาสสี มหาสมยโยปวันมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมหาอิมังธรรมะสมัยังทักิตายเยว,วะปราชิตสังคันติอ,อ,อัถโคอปราเทวตาพระกัปโตสันติเกอิมังคาทังกภาสิตตัตราพิกโบสมาทหังสูจิตตังอัตโนโอุชุก,กะมะกังสุสารถิวะเนตานิกาเหตวาอินทริยานิรักขันติปันธิตาติ <c oughs> อาะโขอัปาราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาคีรังเชตวาปรีคังอินทะคีรังโอหัจจมะเมชาเตจรันติสุตาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอัปปาราเทวตาภะควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสาะังคตาเสณเตขมิสันติอปายภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอาตะโขภะควาพิกขขอมันเตสิเยปุเยนณพิกเวทะสสุจรูกะทาตูสุ เทวท <S <s ตาสันนิปฏิตาโหติตถาคตังทัศนายะพิขุสังคันจะเยปิเตพิกเวอเฮสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะกวันตานังเอตตปรมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาเฮสุงเสยยะถาปิมยหังเอตราะหิเยปิเตพิกเวพระวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะกวันตานังเอตตปรมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาพระวิสันติเสยยะถาปิมยหังเอตราะหิอาจิกิตสามิพิกเว เวทวะกายนังนามานิกิตติยิสสามิภิกขเวเทวะกายนังนามานิเทศิตสามิภิกขเวเทวะกายนังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมะนสิกโรถาภาสิตสามีติเอวัมพันเตติโคเตภิกขูปประกวะโตปจัตโสสุงระกวาเอตัะทะโวจะสิโลกามนุตกัสสามิยัตถาภูมิมาตาทัสสิตา เยเฮสิตาคิริคภะรังไปหิตาตาสมาหิตาปูถูสีหาวัสลีนาโรมะหังสาพิสัมพุโนโอทาตมรัสสาสุทธาวิปัสสันนมนาวิลาปิโยปันจัตเตยัตวาวะเนกาปิโรปัตโตเบตโตอามะติยิสัทธาสัพเกสัสนเนระเตทีวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาพิกวเตจ่าอาตปรมกรุงสุตวะพุทธสัสสะสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสาสัทสนังอภเปเกสตมัแทขุงสหสังอัถสัตติงสตังเอกสหัสสานังอมนุสสาสมั ตสุอเิเกนันตมัทถกุทิสาสภปุตตาอหุงตันจักสงอภิญญายะวะวะกิตวานาจักขมาตาโตอามัณตยิสัทธาสัพเพเกสรสนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขะวเยโบหังกิตตยิสามิขิราหิอนุปปุปโสสัตตสหัสสาวยัขาภุมมากาปิรวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตมันนาวันโตยาสสินโนมะมานาอภิกามุงภิกขูนางสมิติงวะนางชาสหัสสาเฮมะวตายัขานานาตวันนิโนอิทิมันโต ชุติมันโตวันละวันโตยะสัตสิโนโมทมานาอภิกรมุงพิกขูนังสมิติงวะนังสาตาคิราติสหัสสายะขานานตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันละวันโตยะสัตสิโนโมทมานาอภิกามุงพิกขูนังสมิติงวะนังอิเจเตโสราสหัสสายะขานานตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันละวันโตยะสัตสินโนโมทมานาอภิกามุงพิกขูนังสมิติงวะนัง เวสามิตาปัญจสะตายะขานานัตะวันนิโน <c oughs> อิทิมันโตชุติมันโตวัน,นะวันโตยะสัสสิโนโมทะมานาอภิกรรมุงพิขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชักหิโกเบปุลลัสสานิเวสนัง ปิโยนังสะตะสหสังยักขานังปยิรุปาสติกรุมพิโรราชาค้าฮิโกโสปาคาสมิติงว่านังปุริมันจะที่สังราชาทตาร,รัตโถภาสาสติคันทพ,พานังอาทิปติมหาราชายาสัตสิโสปุตตาปิตัสสาภาโวอินทะนามามหาพราอิทธิมันโตชุติมันโตวรรณวันโตยักษสาิโนโมทัมานาอภิกรรมุงพิขูนังสมิติงว่านัง ทักขีนันจะที่สังราชาวิลุละโหตประสาสติกุมพันธานังอาทิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตาปิตัสสะผาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตบรรณบรรโตยาสัสสิโนโมทมานาอภิการมุงพิกูนางสมิติงพนังปัจฉิมันจะที่สังราชาวิลูปะโคประสาสติ นาคานังอาธิปฏิมหาราชาญาสัติโสปุตตาปีตัสสะภา,าวโวอินทนามามหาพาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตญาสสิโนโมทามานาอภิกามุงพิกขูนังสมิติงนัง อุตรังจะที่สังราชากุเวโรตปัสสาสติยกขานังอาทิปติมหาราชาญาส,าสัสิโสปุตตาปิตัสสาผ้าโวอินทนามามหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวรรณวันโตญาสาสิโนโมทะมานาอภิกรรม,มุงพิขูนังสมิติงวังปุริมาทิสังทตารตโถทกิเนนวิรุฬหะโกปัชิเมณวิรูปะโกกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารเตมหาราชาสมันตาเจตุโรทิสาทันธันลมานาอัตถังสุวันีกาปิรวัตเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสัทธามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหะจันทโนกามาเศธโจะกินุคันทุนิคันทุจะปนาโทโอปะมัญโยจะเทวสูโตจะมาตลิจิตเสโนจะกันทพโณโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโขเจวะติมพะรุสุริยวัจสาเอเตจันเยจะราชาโนคันทพาสหะราชุพิ โมทะมานาอภิกามูพิกขูนางสมิติงว่านางอัฐาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัจกะกัมพลัสตราอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนาทตารถาจักอาคูนาคายาสสิโนอัยรวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงว่านางเยนาคราเชสหัสาหันติทิพาทิชาปักขีวิสุทธจักขูเวหายาสาเตวะนมัจปัตตาจิตราสุปานาอิติเตสะนามัง อภะยันตทาณากราชานมาสิสุปันนตโตเขมะมะกาสิพุทธโธสนหะหิวาจาหิอุปวะหยันตานาคาสุปันนาสนละนมกังสูพุทธังชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาพาตาโรวสวัตเสเต,เตอ,อิติมันโตยะสัส,สิโนการกัญชามหาพิสมะอสุราธานาเวคสาวีปจิตติสุจิตติจะปะหาราโทนมุจีสหสตันจะพระริปุตตานังสเพเวโรจานามากาสันในหิตวาพระลิงเสนังราหูพัทธมุปาขมุงสมโยธ นิพััตันเตภิกขูนังสมิติงว่านาง <c oughs> อาโปจะเทว่าปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยะสสาส,ส,สหะเมตากรุณิกายะ เมตตากรุณาายิกาอาคูเทวายาสสิโนท่าเสเตท่าสัทธากายาสเพนะนาตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสสิโนโมทะมานาอภิกรมุงพิกุนังสมิติงวะนังเวนทูจะเทวาสหะรีจะอสมาจะทุเวยมาจันทัศสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรักิตานักขัตตานิปุรักิตวาอาคูมันทาวลาหะาวาสูนังวสโบเศโทสโกโปาคาปุลินทโทท่าเสเตท่าสัทธากายา สภานานาตะวันนิโดอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัสิโนมุทามานาอภิกรรมุงพิกูนังสมิติงมะนัง อทาคูสาภูเทวาชาลามาคีสิขาริวาอลริตกาจโรชาจะอุมามปุกผานิพาสิโนวลรุณาสหธรรมมาจากจุตาจะเนชากาสุเรยะรุติราอาคูอาคูวาสวันเนสิโนท่าเสตเตทศตากายาสเพน,นานตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสิโนโมทะมานาอภิกามูพิกขูนางสมิติงว่านัง <c oughs> สมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมา กิตตาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาถาคูหัรโยเทวาเยจโรหิตวาสีโนปารัคามหาปารัคาอาคูเทวายาสสิโนทะเสเตจะสตากายาสพีนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมัโตวันนาวันโตยาสสิโนโมทามานาอภิการมุงพิคูนังสมิติงมะนัง สุกกาการุมหาอารุณาอาคูเวคณาสาสหาโอตาตขยยะหาปาโมกาอาคูเทวาวิจักขนาสัทธามตาหาลักขามิสกาจะายสัสสิโนธนายังอาคาปชุนโนยโยทิสาอภิวัสติท่าเสตเต,ตทัศธากายยาสเพนานตตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,นวันณบันโตยศส,สิโนโมทะมานาอภิกรมุงพิกุนังสมิติงวังเขมิยาตุสิตายามากตะกาจ่ายสัสสิโนสัมพิตะกาลามาเสถาโชตินามาจะอาสวานิม,มานันลตินโนอาคูอาทาคูพระนิมิตา ท้าเสเตทาสัธากาย,ยาสภีนาน,นัตว,วันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันตะวันโตยาสัสติโนโมทะมานอาอภิกรรมูพิกขูนังสัมพินววะนัง สัตเทเทเทวานิกายาสเพนานาตะวันนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยทศิษสาสหะปะวุทธ,ธาชาติมากขีลังโอคาตินนัมนาสบังท่าเขมูข้าตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพร,รามาประมาโตจะปุตตาอิติมโตสหะสันนังกุมารโรติโสจะโสปาคาสามิติงวะนังสหะสัพรมโลกานังมหาพราม,มาพิติกิติอุปป,ปัญ,ญโยชุติมันโตอุ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยะสัสสิโสท้าเสถาอิสราอาคูปเจกวัสวัตติโนเตสันจะมัชโตอาคาหาริโตบริวาริโตเตจักสพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพราม,มกเกมาราเสนาอภิการมีปัสสะกนหัสมมันทิยังเอทะคณหาทพันทะทราเคณะพันธะมัตุโวสมันตาปริวาเรถามาโวมุลจิตถโกจินังอิติทัตถามาหาเสโนกณหาเสนังอเภสยี ปานินาตรมาหัดจะสรังกตวานะเพระวังยะถาปาวุสโกเมโคทานายันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทโธอสยังวเสตันจะสัพพังอพิญญายะวะวากิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสวกเกศสสเนรตมารเสนาอาภิกันตาเตวิชานถาถาภิกขะว <c oughs> เตจะาอาตธรมกรรงสุตวาพุทธศาสนาสนังวีตราเคหิปักามุงเนสังโรมปีอินชยุงสัพเพวิชิตสังคามาพยาตีตายะศาสิโนโมทันติสหพูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติอดสวดจุลละชัยยะปกรณะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิ ภาษีเทวานารายะปรเมสุลาสิทธิพรมมาจากอินทาจะจตุโลกาคัมพีรักกาสามุทาภูตุงคังคาจะสัพรมะชัยยะประสิทธิพระวันตุเตชัยยะชัยยะธนิธรณีอุทธิอุทัทีนาทินาทีชัยยะชัยยะขะนลละตนละนิสัยนิไลใสเสนะเมรุราชพุนรารชีชัยยะชัยยะคัมพีละโสมพีทาเคียนธนากีปีสาจพูตกาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคคีสุธาทานะมุกชาชัย ชัยยะวลุน,นมุขาสาตราช,ชัยยะชัยยะจำปาที่นาคากุระคันถกชัยยะชัยยะคัจฉคนนตุลงสุกะราูุชงศีหะพยคทีปาชัยยะชัยยะวลุน,นมุขายาตาชิตะชิตะเสียนารีปุณาสุทธินาดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสุทัยยะสัธาสุชัยยะ ชัยยะชัยยะธรนีสารตินสัทาชัยยะชัยยะมังกราลัญญาาวะวเคชัยยะชัยยะวลุณะยะเขชัยยะชัยยะลักเกษสุระผู้ชเตชาชัยยะชัยยะพรหมเมนทัขนา ชัยยะชัยยะราชาทิราชาชัยชัยยะชยยะปัวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกับพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรหะโรหะลินเทวาชัยยะชัยยะพรหมาสุรคโขชัยยะชัยยะนาโควิลุหะโกวิรูปโขจัตถิมารวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวัลุโนปิจะอากิวายโยจะปาจุนโหกุมาโรทัตตารัตโกอัฏฐารสมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสินสาวกาสภาชัยยะราโมพระวันตุเต ชัยยะธรรมโมจะสังโฆจะทัศปารจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสตีพะวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยยมังคะลังชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโโคสยัมโพธิมันเทปโมติตาชัยยะตถาพรหมคณาเมเหสีโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโโคสยัมโพธิมันเทปโมติตาชัยยะตถาอินทคณามเหสีโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโกสยมโพธิมันเทปโมทิตาชยยะตถาเทวคณาเมหสินัชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโกสยมโพธิมันเทปโมทิตาชยยะตถาสุตปันนคณาเมหีสินัชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยโุโกสยมโพธิมันเทปโมทิตาชยยะตถานาคคณาเมหสิน ชัยโยปีพุทธัสสะสิมโตโตยังมารัสสะจปาปิมโตปรชาชโยอุโคสยมโพธิมันเทประโมทิตาชัยยะตถาสพรมะคะนามเหสินชัยยันโตโพธิยามูเลสกยานาังนั้นที่วัฒโนเอวังตะว,วังวิชยโยโหหิชัยยะสูชัยยะมังคะเล <c oughs> อัปราชิตปันลังเกสีเสปทวิปโขเลอภิเสเกสรพุทธานังอัคคปัตโตปโมทติสุนักตังสุมางคังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมหุโตจสุจิตังพระมจาริสุปักกินังกายอยากรรมังวาจากรรมังปักกินังปักกินังมโนกรรมังปณิทีเตปักถกินาปักถกินานิกตวาณัลภันตเถรทักกิเนเอตั เตอธารัตธาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสนีอโลคาสุกิตาโหตสหสัพเพหียาิิพิสุนันตุโพนโตเยเทวาอสมิงท้าเนอธิกตาทีคายุกาสัทาโหตุสุกิตาโหตุสัพพตารักขันตุสัพพสตางรักขันตุชินสาสนงยากาจิปัฏนาเตสังสัพเพปูเรนตุมรมโนระธายะยุตกาลีปวัตสันตุวัสสังวัสาวราหกาโลคาจุปัตถวาเตสังนิวาเรนตุจะสสพ จะสัพพธากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถารหังบทสวดธรรมนิยามะสุตังเอวัมเมสุตังเอกังสมยังพะกวาสาวัตถยังวิหารติเชตวนเนอานากับปินทิกัสะอารเมตตระโขพะกวาพิกพขูอมันเสตสิพิกขวโติพะทันเตติเตพ,พิกูขระกวะตปัจจโสสูงพะกวาเอตตะทวจะ อุปาทาวาพิกวีตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาภาษาธาตุธรรมะทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจาติต,าต,าตังตถาคตอภิสัมพุจติอภิสมเมติอภิสัมพุชิตวาอาภิสมเมตวาอาติกติเทเสติปัญ,ญปเปติปัตเเปติวิวัลรติวิภาชาติอุตตานีกโรติสัพเพสังขาราอนิจาติ อุปาทาวาพิกเวตถาคตานางังอนุปาทาวาตถาคตานางังทิตาวาสาธาตุธรรมติตาธรรมนิยามตาสภพสังขาราทุขาติตังตถาคตโตอภิสัมพุชติอภิสมติอภิสัมพุจิตวาอาภิสมตวาอาจิกติเทเสติปัญเ lifespan, fi, ตปเติปัทเวติวิวารติวิพาชาติอุตานีกโรติสภพสังขาราทุขาติ อุปาทาวาพิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังติตาภาษาธาตุธรรมะทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพธรรมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุนะทจติอภิสมติอภิสัมพุทธชิตวา,ตวาอภิสม,มตาวาอาจิก,กติเทเสติปัญญเปติปัตเปติวิวรา,ตวา,า,ตารติวิภาชติอุตตานีกโรติสัพเพธรรมาอนัตตาติอิทัมโมโฌปะกวาอาตตมนาเตพิกขปะกวโตภาสีตังอภินันทุนติ บทสวดพัทเทกรัตคาถา,าอาติตังนานาวาคะเมยยะนาปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไยและไม่พึงพววงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทัตติตัมปะฮีนันตังอัปัตตันจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัญจุปันนันจะโยธรรมังตัดตัตถวิปัสสติอสังหิรังอสังกุป,ปังตังวิทามนุปรูหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนเง่นครอนแครนเขาวควรพ่อปูนอาการเช่นนั้นไว้อาจเชว่ากิจจมาตัปังโกชัญญามะระนังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม่พรุ่งนี้หน้าหินโนสังครันเตหน้ามหาเสเนหน้ามัจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจุราซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตมทตันติตังตังเบพเทกตัตโตติสันโตอาจิกเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกิดครานทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม่เพียงราตีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมะสังเวคปัจจเวกขคณะสัพเพสังขาราอนิจาสังขารคือร่างกายใจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมมาอนาตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อาทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของย,งย origine, อั่งยืนอาวสังมายามารตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มารณาปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมารณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงว่าตา ควรที่จะสังเวชอายังกายโยอาชิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอาเพตวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณชุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอาทิเสษสติจากนอนทับปาทวิ่งซึ่งแผ่นดิน กะลิงขะลังอีวะประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์มีได้อานิจาว่าตะสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุป,ปา,าวะะทวยธรรมมิโนเกิดมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปะชิตวานนโรชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังบูปะสโมสุขโขความเข้าไปสงบระง,งับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัเพสัตตามารันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกําลังตายอยู่มาลิงสูจะมาริสเลที่ตายแล้วและกําลังจะตายตะเทวหังมาริส,สามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนาติเมเอตทาสังสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย <c oughs> อดสวดเม่ตายัางกินจิยังกินจิกุสรังกรรม,มังสพเพหิพะเตหิกระตังปุญญโนอนุโมทันติอนุโมทันตุนนตสุนันตุโพนโตเยเทเว,วาอสมิงถานีอธิกตาทีขายุกาส,าตสกัตาหนตุสุกิตาหนตุทุกขาปรมุนจันตุ มาตาป ah well. <pt> <sy> <sa fe ninja> <sh> ีตาสุกิตาหนตัทุกขาปรมุนจันตัสัพเพยติกาสุกิตาหนตัทุกขาปรมุนจันตัสัพเพอญาติกาสุกิตาหนตัทุกขาปรมุนจันตัสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเิตาสุกิตาหนตัทุกขาปรมุนจันตั สัพเพอาจาริยุปัจชายาสุกิตาโหนตัวทุกขาประมุนจันตัวสัพเพนักขตาสุกิตาโหนตูทุกขาประมุนจันตัวสัพเพเทวาสุกิตาโหนตัทุกขาประมุนจันตัวสัพเพสามตินังสามิชันตัวบทวสวดอยู่บูชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสัตว์อาคันติมายะอิติภะคะวานโมโพธิสัตว์อาคันติมายะอิติภะคะวานโมโพธิสัตว์อาคันติมาญะอิติภะคะวา ปฏิทานาคาถายาเทวตาสันติวิหาระวาสินีถูเปะเรโพธิคขเรตหิงแตหิงตาธรรมธาเนนะาวันตุปูชิตาโสถิงกะโรนเตถาวิหาระมันทะเล เถราจะมัจจานวกาจะพิกววสารามิกาทานาปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสราสัปานภูตาสุกิตาพระวันตุเตชราผู้ชายเยปิจะอันทัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวาลังปฏิจเตสัเพปิทุกขัสการนณตุสังขยัง ถาตูจีรังสตังธรมโมธัมมัทธาจะปุกระราสังโคโหตุสมะโควา่าอัตาย่าจหิตาย่าจ่าอัมเหรักตูสัตัมโมสเพปิธรมมจาริโนวุติงสัมปาปุเนยามะธรรมีอริยประเวทิเต ภาสนาโหนตุสพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังประเวชนโตกาเลเทโวพวัสตุวุติภาวายาสัตตานังสมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตราชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนราชาโนปชังรักขันตุสพพทาเทวตาอุยโยชนะคาถา ทัขปตาะนิดทุกขาพยปปตาะนิพยาโสขปตาะนิดโสกาโหนตูสเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญาสัมปทังสัเพเทวานุโมทันตุสพสัมปติสิทธิยาทานังททันตูสัทธายะสีรังรักขันตูสพธาภาวนาพิรตาโหนตูคัจฉันตูเทปตาคาตาสุมังคลคาถา โหตูสัพังสุมางคขะรังรักขันตูสพพเทวตาสัพะพุทธานุภาเวนะโสตีโหตูนิรันตรงโหตูสัพังสุมางคขะรังรักขันตูสะพเทวตาสัพะธรรมานุภาเวนะโสตีโหตุนิรันตรงโหตูสัพังสุมังคขะรังรักขันตูสะพเทวตาสัพะสังคารุภาเวนะโสตีโหตูนิรันตรัง สัพเพพุทธาพระลัปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะ้รักขังปัมิโสปโสสัพเพพุทธาพระับปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังปัมิโสปโสสัพเพพุทธาพระับปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังปัมิโสปโสสัพเพพุทธาพระลับปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะ้รักขังปัมิสปปโสสัพเพพุทธาพระับปัตา ปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังวันธมิสอุปโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังวันธมิสอุปโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังวันธมิสอุปโสสัพเพพุทธาพระรัตปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธมิสสุปโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมก้าวอุทิศวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชินีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาคาลัยขออนิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพะสิริม,มงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคราวหลราดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งพวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัััมมาทิิฐต้ง่นนใพระค แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลและนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระพิทายยอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่3สิ่งอมูลเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและลิธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทิน